ก่อนอื่นก็สวัสดีก่อนนะคะเด็กๆวันนี้เรามาเรียนในเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เรามาพบอิทธิพลของอารยธรรมต่างชาติ ในสังคมไทย ตอนที่ 1 การเข้ามาของวัฒนธรรมต่างชาติในสังคมไทยเข้ามายังไง เข้ามายังไงบ้างนอกจากอารยธรรมอินเดียและจีนแล้ว ที่เราได้เรียนกันไปแล้วว่าอารยธรรมอินเดียและจีนอยู่ใน ทวีปเอเชียใช่ไหม แต่ยังมีวัฒนธรรมตะวันตกอีกที่เข้ามามีอิทธิพลกับคนไทยอย่างมากเลยเมื่อชาวตะวันตกเดินทางเข้ามา สู่ประเทศไทย ก็นำการใช้ชีวิตของชาวตะวันตกน่ะเข้ามาด้วย เรามาดูอิทธิพลทางด้านการแต่งกายของสังคมไทยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูย้อนหลังกันไปเลยว่าในอดีตเรามีทาสมีแบบชนชั้นสูงใช่ไหมพวกขุนนางเราก็มาดูว่าในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย เรามีวิวัฒนาการการแต่งกายอย่างไรบ้าง นี่ในอดีตเห็นไหม นักเรียนเห็นภาพไหมในสมัย ปี 1941 โอ้โห ใครเกิดทันยุคนี้มั่ง อันเนี้ยเป็นลูกสาวที่เป็นลูกทาสสมัยก่อนก็จะมีพวกลูกทาส ใช่ไหมพวกขุนนางเขาก็จะมีทาสไว้ในเรือน ทาสที่เราเห็นในโทรทัศน์ ไม่เหมือนกันนะการแต่งกายไม่เหมือนกันซึ่งทาสในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีเสื้อผ้าหรอก เรียนเห็นไหมเขาไม่มีเสื้อผ้าใส่เขามีแต่ผ้าถุงผืนเดียว เสื้อในเขาก็ไม่มีเห็นไหมดูผู้หญิง ดูผู้ชายดูผู้ชาย ผู้ชายก็มีผ้านุ่งผืนเดียวเนี่ยเห็นไหม หล่อไหมเนี่ยคนเนี้ยดูดิยืนแอคท่าด้วยเหมือนต้นกล้าเลยเนี่ย เอใช่ต้นกล้าไหมเนาะ ฮะ
เหมือนเพชรมาก เหมือนเพชรมากกว่า
เหรอเอาเหมือนเพชรเหรอ เนี่ยเห็นไหมเป็น ในสมัยอดีตเลยเนี่ย ซึ่งเราเดี๋ยวนี้เราเป็นไหมเดี๋ยวนี้ผู้หญิงถอดเสื้อแบบนี้ไหม ถอดไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ถอดมี
วิวัฒนาการเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อชาวตะวันตกเข้ามาเห็นไหม รัชกาลที่ 5ท่านทรงไปต่างประเทศและนำวัฒนธรรมที่ ดีๆเข้ามาผู้หญิงก็เริ่มทำไมแต่งตัวสวยขึ้นไหม ผู้ชายก็แต่งตัวหล่อเห็นไหมทรงเนี่ยมีคอตั้งเลย เนี่ยผู้ชายใส่สูทผูกไทเห็นไหมคะ แต่งตัวเรียบร้อยมีถุงเท้ารองเท้าต้องมีสวมหมวกด้วยนะ ในสมัยรัชกาลที่ 5ให้สวมหมวกด้วยนะให้เลิกกินหมากอย่างเงี้ย อันนี้ใครคนนี้ใครลูก
กงยูค่ะ
กงยูรู้จักด้วย กอบลินของครู <laughs> ด้านแต่งกายพอยุคมาถึงยุคสมัยนี้นักเรียนเห็นผู้หญิงไหมเริ่มแต่งกาย เอ๊ะจะกลับเข้าไปสู่ยุคลูกทาสอีกไหม ฮะ กลับเข้าไปสู่ยุคลูกทาสอีกไหมตอนนี้ปิด ข้างบนก็ไม่ค่อยจะมิดปิดข้างล่างก็ไม่ค่อยมิดแล้ว ฮะ ให้มันมิดมิดหน่อยเพราะว่าเราเนี่ยยุคของเราเนี่ยวิวัฒนาการแล้วใช่ไหมทางด้านการแต่งกายเราสามารถทำให้มันสวยงามขึ้นมาได้ ไม่ใช่ปิดเล็กปิดน้อยจะกลับไปลูกทาสลูกทาสนี่คือไม่ใส่อะไรเลยแล้วนะผู้ชาย หล่อไหมลูก คนนี้ใครคนนี้ใคร คนนี้ใครรู้จัก แต่คนเนี้ยเล่นเรื่องอะไรอยู่เนี่ยจักรพรรดิอมตะอยู่เนี่ย
จำชื่อไม่ได้
อันนี้วงอะไรเนี่ย
แบล็คพิงค์ค่ะ
แบล็คพิงค์
อ๋อเรียนรู้จักเนอะแบ็คพิงค์แต่งตัวสวยไหมเนี่ยบางคนสวยมากเลย คนนี้ลิซ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลิซ่าผมมาเห็นไหมการแต่งกายเปลี่ยนแปลงไหม เมื่อชาวตะวันตกเข้ามาการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มเกิดขึ้น เรามาดูในเรื่องของอาหารการกินกันบ้าง เห็นข้าวหลามกระบอกใหญ่ของเราไหม กว่าจะได้มาเป็นข้าวหลามหนึ่งกระบอกนักเรียนว่ายุ่งไหมของคนไทยเนี่ย ต้องมีมะพร้าวต้องคั้นเอากะทิเอาข้าวเหนียวใส่กระบอกเอาน้ำกะทิใส่
เคยกิน
แล้วก็ต้องเอาไปเผาไฟโอ้โหผ่านเราจะได้กินข้าวหลามหนึ่งกระบอกนะ ข้าวหลามหนองมนอย่างอร่อยเลย ด้านการรับประทานอาหารนักเรียนดูเห็นไหมในสมัยก่อนนี่ระดับเจ้านายระดับเจ้านายก็จะมีเสื้อผ้าใส่ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นลูกทาสเขาจะไม่มีนะ ถ้า การนั่งกินอาหารคนสมัยก่อนเขามีอาวุธคู่กายคือ อะไร
ดาบ
คืออะไร
ดาบ
มือค่ะ
โอ้ยเอาดาบมากินข้าวโอ้ยมาฟันโต๊ะเหรอ การรับประทานอาหาร เขาจะใช้มือในการหยิบอาหารเห็นไหมเพราะว่าสมัยก่อนคนไทยนี่มือนี่อาวุธคู่กายเลยเนี่ยไปไหนก็กินได้เลยเห็นไหมพอวัฒนธรรมของตะวันตกเข้ามา เริ่มมีอะไรเข้ามาให้
ช้อนส้อมครับ
มีช้อนส้อมมีมีดใช่เปล่า การรับประทานอาหารก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอาหารของไทยนี่อาหารของไทยอาหารของไทยขึ้นชื่อมากเลยคือ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งอันนี้คือ
ยำกุ้งค่ะ แกงเขียวหวาน
ต้มข่าไก่มีข่ามีตะไคร้ ใช่ไหมมีใบมะกรูดมีกะทิมีมะนาวนี่ต้มข่าไก่ แม่ว่าแล้วน้ำลายไหลอันนี้คืออะไร
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูซึ่งคนสมัยก่อนนะ จะกินได้นะนักเรียนก็จะต้อง ทำผักที่สวยงามเห็นไหม ผักก็จะต้องมีการแกะสลักถั่วก็ต้องต้มแล้วก็ต้องเอามามัดให้เป็นคำพอดี เห็นไหมน้ำต้องวางพริกวางมะเขือให้สวยงามนี่คืออาหารของคนไทย ยุ่งไหมคนไทย กว่าจะได้อาหารแต่ละถ้วยแต่ละชามเขาเรียกว่ามีการพิถีพิถันในการทำอาหารเมื่อชาวตะวันตกเข้ามาล่ะ
ไม่
โอ้ยชาวตะวันตกเข้ามาใครชอบมั่ง
สเต็ก พิซซ่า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 
ชอบนะต้นกล้าชอบกินนะ ใครชอบพิซซ่า
พิซซ่า ผม
ผมชอบพิซซ่านี่สเต็ก ได้ไหมของอาหารตะวันตกเขาเรียกอาหารฟาสต์ฟู้ด ทำไมเขาถึงเรียกอาหารฟาสต์ฟู้ด
อาหารหรู
ฟาสต์ฟู้ดแปลว่าอะไร
อาหารอะไร
อาหารเร็วอาหารด่วนอาหารด่วน
อาหารขยะ
อาหารจานด่วนเขาเรียกเป็นอาหารจานด่วนใช่ไหมเป็นอาหารที่ทำเสร็จรวดเร็วมาก
จี
ไม่ถึงรวดเร็วก็ไม่ทำอะไรมากทุกอย่างเอาลงไปทอด แล้วก็วางใส่จานกินได้แล้ว พิซซ่าเขาโรยหน้าโรยลงไปเลยที่บนแป้งแล้วเอาไปเข้าเตาอบ
เข้าไปทอด
เสร็จแล้วพิซซ่าเขาเอาไปอบนะลูกไม่ได้เอาไปทอด โอ้ถ้าทอดน้ำมันเยิ้มแน่เลยเขาเอาไปอบลูกนี่ มันบดอบชีสใช่ไหมมันบดเขาก็เอามันไปต้มแล้วก็มาบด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 เสร็จแล้วเขาก็เอาไปใส่ถ้วยเอาชีสโรยหน้าเข้าไปอบ เสร็จแล้วเนี่ยคือ อาหารของคนตะวันตก สปาเกตตี้ผัดกุ้ง นะนี่คืออาหารตะวันตกเขาเรียกว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดซึ่งเป็นอาหารที่มีแต่แป้งเยอะมากกินเข้าไปแล้วเป็นยังไง กินแล้วผอมใช่ไหม
อ้วนค่ะ
อ้วน
กินแล้วอ้วนเพราะฉะนั้นอาหารไทยกับอาหารตะวันตกอาหารไหนกินดีกว่ากันสำหรับคนไทย
อาหารคน
อาหารไทย
อาหารของคนไทยจะกินได้ดีกว่าเพราะว่าอาหารของคนไทยเขาก็ทำมาเพื่อให้มันเหมาะกับคนไทยคนไทยไม่จำเป็นต้องมากินชีสกินเนยเยอะๆใช่ไหมเพราะเราไม่ได้ต้องการพลังงานมากมายขนาดนั้น แต่คนตะวันตกที่เขากินอย่างนี้เยอะๆเพราะว่า เมืองเขาเป็นอากาศ
หนาวเย็น
อ๋ออากาศหนาวเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการไขมันที่มันอยู่ในร่างกายใช่ไหมเพื่อให้ร่างกายเขาอบอุ่นเราผ่านด้านอาหาร เรามาดูดนตรีกันบ้างอิทธิพลทางด้านดนตรีที่เรารับเข้ามา มีอะไรบ้าง
กีตาร์เหรอ
อ๋อมีกีตาร์มีกลองเห็นไหม มีที่นักเรียนเล่นเขาเรียกอะไร
เปียโน
ฮะเปียโนใช่ไหม
คีย์บอร์ด
อ๋อมีตัวโน้ตพวกนี้มาจากชาวตะวันตกทั้งนั้นเลยมีตัวโน้ตเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนโหตัวโน้ต ครูเห็นนักเรียนเรียนครูยังว่าโอ้ยนักเรียนเก่งนะนักเรียนสามารถบอกได้ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าตัวอะไรเนี่ยเรียกตัวเนี้ยตัวอะไรลูก
ตัว เปียนเขาเรียกว่า
ตัวอะไร
เขา
เขาเรียกตัวอะไรเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
โน้ตตัวโน้ต ตัว แม่กุญแจสด
เออ
กุญแจซอน
กุญแจซอนใช่ไหมเขาเรียกกุญแจซอนกุญแจซอนจะมีนำหน้าของ ตัวโน้ตใช่ป่ะโน้ตเบ็ดจะมีโน้ตเบ็ดหัวดำหัวขาว ใช่ป่ะถ้าหัวดำมันจะเป็นกี่จังหวะหัวขาวจะเป็นกี่จังหวะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหมคะนี่คือวัฒนธรรมของชาวตะวันตกที่เข้ามานะมีเด็กเริ่มเล่นเปียโนเป็นวงนี้เขาเรียกว่าวงอะไร
วงดนตรี
วงดนตรีเขาเรียกวงอะไรอะคะ
แล้วโคเปร่า
เขาเรียกวงออเคสตรารู้จักไหมวงออเคสตราวงออเคสตราจะประกอบด้วยเครื่องดนตรีของชาวตะวันตกหลายๆชนิด ใช่ไหมก็จะมีอะไรเนี่ย ไวโอลิน โอ้ยเรียกชื่อเรียกยากนะไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ย ที่เขาวางแล้วก็สีเนี่ย เป็นตัวเล็กเราก็จะเรียกไวโอลินใช่ไหม แล้วก็จะมีเนี่ยเห็นไหมเครื่องดนตรีเป่าเครื่องเป่ามีทั้งเครื่องเป่าเครื่องสีแล้วก็จะมีตัวเหมือนพิณเลยอ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ ครูก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรเป็นอิทธิพลของชาวตะวันตก ที่ถูกนำเข้ามาสู่ประเทศไทย เมื่อมีดนตรีก็จะมีด้านเทคโนโลยีเข้ามา ใช่เปล่า อะไรเอ่ยบินอยู่บนท้องฟ้า
บิน เครื่องบิน
ฮะ
เครื่องบิน
นกหรือ
เครื่อง
ค่ะ
เปล่า
บิน
นกหรือเปล่าท้องฟ้า
เฮลิ
เฮลิคอปเตอร์เครื่องบินใช่ไหมเป็นด้านเทคโนโลยีใช่ไหมที่ชาวตะวันตกคิดขึ้นมาแล้วก็นำเข้ามาสู่ประเทศไทยอะไรอีกที่นำเข้ามาสู่ประเทศไทยอีก
รถยนต์ รถบัส
รถยนต์อะไรอีก
รถบัส
รถบัส
รถบัสอะไรอีก
เรือยนต์เรือยนต์
เรือยนต์อะไรอีก
บ้านเรือนเหรอ
ใช่ถูกต้องบ้านคนไทยเป็นแบบนี้ไหมเนี่ยบ้านคนไทยมียอดแหลมๆเป็นกล่องๆอย่างนี้ไหม
รถไฟ ไม่มี
ไม่ค่ะ
ถ้าบ้านของคนไทยจริงๆเป็นแบบไหน มีหลังคาจะมี
จะเป็น
บ้านไม้ค่ะ
จั่วเป็นบ้านไม้แล้วก็ยกพื้นสูงใช่ไหม
ยกสูง
นั่นคือบ้านของคนไทยเขาบอกว่าคนไทยทำไมถึงต้องสร้างบ้านให้มีใต้ถุน
ได้มีที่อยู่อาศัย
กันเวลาน้ำท่วมหรือเปล่าคะ
ใช่การเวลาน้ำท่วมการสัตว์หรือสัตว์มีพิษต่างๆที่จะเลื้อยเข้าบ้านใช่ไหมเขาก็จะยกเรือนชานให้สูงขึ้น กันน้ำท่วมด้วย นะเนี่ยคนไทยฉลาดนะสร้างบ้านน่ะแต่ฝรั่งเขาจะสร้างบ้านเป็นแบบนี้ เพราะอะไร เพราะเมืองเขาเกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งใช่ไหม เกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งเวลาบ้านมันถล่มลงมาแต่เขาสร้างดีนะลูกถ้านักเรียนดูสารคดีของชาวตะวันตกเนี่ยเวลาพวกเนี้ยเกิดการทรุดตัวเนี่ยเขาทุบตัวข้างบนลงข้างล่าง ใช่ป่ะเขาก็ไม่กระจายไปข้างล่างข้างๆ ฝรั่งเขาจะสร้างดี แต่ ของคนไทยเรานำเอาวิวัฒนาการของเทคโนโลยีเข้ามา สร้างขึ้นมาแบบเขาเหมือนกันเห็นไหม
รถเทสลา
วิวัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีเรายังมีอีกเยอะนะ คอมพิวเตอร์มีใครบ้างไม่ใช้ มีไหม ไม่มีใช้เปล่าเราใช้กันอยู่คอมพิวเตอร์ วัฒนธรรมต่างชาติเนี่ยเขาเข้ามามีอิทธิพลต่อสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึง
ปัจจุบัน
คนไทยรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาหลายชาติเลยจีนเราก็รับเข้ามาใช่ไหมที่เราเรียนไปแล้วจีนเรารับเข้ามาเยอะไหม
ปัจจุบัน
เยอะครับ
เยอะมากอินเดียเราก็รับเข้ามาใช่ไหม
เยอะ
แต่วัฒนธรรมการไปขอผู้ชายเรารับเข้ามาด้วยไหม รับไหม คนไทยรับไหม วัฒนธรรมผู้หญิงต้องไปสู่ขอผู้ชายมาเป็นสามีอย่างเงี้ย
รับ ไม่รับครับ
ไม่ค่ะ
เราไม่รับ
ไม่รับ
คนไทยเขายังถือวัฒนธรรมอยู่นะผู้หญิงต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวใช่ไหมจะเดินจะพูดจาต้องไพเราะ ผู้หญิงต้องทำกับข้าวเป็น ข้าวซักผ้าเป็นใช่ไหมคะอันนี้เราต้องทำตัวเป็นแม่บ้านแม่เรือนบ้าง ผู้หญิงคนไทยเนี่ยเก่งมากเลยนะนักเรียนเชื่อไหม ทำงานก็ได้ ทำงานบ้านก็ได้ทำงานนอกบ้านก็ได้เก่งไหม เก่งมากเลยนะผู้ชายสมัยก่อนน่ะ เขาก็เก่งมากเลยนะผู้ชายสมัยก่อนนะลูกผู้ชายสมัยก่อนต้องไปเป็นนักรบ ต้องออกไปรบไปช่วยชาติไปกู้บ้านเมืองอย่างเงี้ย เขาจึงให้ผู้หญิงน่ะอยู่แนวหลังเขาบอกผู้หญิงจะต้องอยู่แนวหลังต้องคอยดูแลบ้านดูแลลูกเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีใช่ไหม แต่พอถึงวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาการปรับใช้ชีวิตประจำวันของเราเริ่มเปลี่ยนนะ เริ่มเปลี่ยนเห็นนะผู้หญิงเริ่มออกไปทำงานนอกบ้านเห็นไหม วัฒนธรรมบางอย่างของชาวต่างชาติก็เลยถูกกลืนเข้ามาเป็น วัฒนธรรมของคนไทยไป ใช่ป่ะ อย่างเช่นอะไร การ ไหว้เจ้าใช่ไหมเป็นของคนไทยไปแล้วมาอยู่เมืองไทยก็ต้องไหว้แบบนี้คนไทยไหว้แบบนี้การขึ้นศาลพระภูมิ นักเรียนยังนึกว่าโอ้ศาลพระภูมิเป็นของใคร การตั้งศาลพระภูมิเป็นของใคร ใช่ของคนไทยไหม
อินเดีย มันไม่ใช่
ไม่ใช่เรารับเอาวัฒนธรรมของ
หรือ อินเดีย
อินเดียเข้ามาเห็นไหมเป็นเรื่องของศาสนาพราหมณ์นั่นเองการดูดวงใช่ไหม แต่ถูกของไทยหมดแล้วตอนเนี้ย ใช่เปล่า เพราะนั้นวัฒนธรรมต่างๆที่นำเข้ามา